สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันของวันจันทร์นะคะ แต่แอดก็ไม่มีสรุปของเสาร์อาทิตย์ให้นะคะ แอดไม่ได้สรุปของเสาร์อาทิตย์ให้ แอดให้เฉพาะของวันจันทร์นะคะ มาดูกันนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็มีทั้งหวย หวย หวย หวยเล่นทั้งวันเนาะ พรุ่งนี้หุ้นก็คงเปิดแล้วนะคะ หุ้นปกตินะคะ ทั้งหุ้น ทั้งหวยลาวพัฒนา แล้วก็หวยฮานอย คนคงเล่นหวยลาวพัฒนาเยอะนะคะ จบคลิปนี้แอดก็จะลงหวยลาวพัฒนาให้เลยนะคะ ทุกคนจะได้เอาไปพินิจพิจารณากันดู ลาวพัฒนางวดนี้ โอ้ มาถือว่ามา มาเลขที่ไม่คาดฝันเลยค่ะ เพราะว่าแอดไม่ได้จับได้เลขนี้นานแล้วนะคะ เอ้ารอดูรอดู แอดมาสปอย <laughs> วิ่งรูดนะคะของวันจันทร์แอดให้ที่หกเจ็ดแปดนะคะ แอดยังอยู่ที่เลขสูงนะคะ ถือว่าเลขสูงเลยหกเจ็ดแปด จับคู่นะคะ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ หกสองเจ็ดสอง แล้วก็แปดสองนะคะ กลับหัวเอานะคะ กลับหัวเอาเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูทั้งเลขชุดแล้วก็เลขวิ่งรูดนะคะ วันจันทร์ก็วันแรกเนาะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ แอดก็ให้เป็นแนวทางรวมๆดาวีคืนนี้นะคะ ดาวีของคืนนี้แอดไปสี่สองนะคะ แอดไปสี่สอง เลขทูบนะคะ เลขทูบ อ้าว แอดลืมเขียนอันนี้ให้ค่ะ เก้าสี่ศูนย์เนาะ ช่วงนี้แอดยังติดไว้อยู่นะคะอันนี้เป็นพวกเลขทูบเก่านะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่าน เอ้า แอดตั้งกล้องยังไง ทำไมมันเป็นเอียงๆทุกคนง่วงนอนค่ะ กินอิ่มแล้วง่วงนอนอิ่มนะคะ <laughs> กินไปหลายอย่างเลยค่ะ ลุ้นหวยไปด้วยกินไปด้วยนะคะ มาดูในตารางกันนะคะ ในตารางแอดจับได้เรียงเยอะเลยค่ะ เรียงมานะคะทุกคน เรียงมาไม่ใช่มันจะไปฮานอยปกติก่อนบ่นี่ มาดูกันนะคะหกเก้านะคะหกเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าสี่นะคะหกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งห้า หกเก้าเจ็ด หกเก้าห้านะคะสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งห้า สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าห้านะคะ ก็ ตัดเล่นในตารางแอดเอาขึ้นให้แล้วนะคะแอดเอาขึ้นเป็นเลขชุดให้แล้วก็กำหัวเอาค่ะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ โอ้ยขออภัยเด้อไม่สุภาพเลยเอาสามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้าจะมาไหมนี่ โอ้ยเนาะ พี่หลอก โอ้ยแต่ก็วันนี้เลขหุ้นก็ได้ดีอยู่ด้วยค่ะสามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้ามาดีอยู่ด้วยค่ะ กลับหัวเอานะคะแอดนี่แอดไปซื้อไอ้นั่นไว้แล้วค่ะ ไปตลาดตอนไปตลาดไปซื้อเห็ดเพาะนะคะแอดไปเอาเห็ดเพาะมา แอดจะเอามาแกงทุกคนอู้ยเป็นตะเสียบค่ะ ขาวอุยลุยอยู่ไหม สงสัยเห็ดเพาะอีหยังแล้วแอดกับเบิงบ่เป็นดอก แอดเบิงในคลิปเขาก็มีเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ่ายว่าซั่น อุ้ยขาวอุยสวยอยู่ ง่วงก็ง่วง สิไปอูกินนะแม่อู <laughs> แบบในคลิปอัน น้ำอุจุเพิ่นว่า แอดเปิด YouTube เบิง เอาสามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้านะคะ มันสิแตกบ่ละห้าน้อยข่อยนี่ จักสิมารอบใดมารอบเดียวบ่รอบกิจนั่นเนาะ โอ้ยทุกคน แอดจะดับแนวแล้วนะคะง่วงมากนะคะ เราจะถูกกันไหมนี่เนี่ยมาเรียงหมดเลยนะคะในตารางมีหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าสี่นะคะหกเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าสี่ หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งห้าเก้า หกเก้าเจ็ด หกเก้าห้า สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งห้า สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าห้านะคะแอดก็กลัวเรียงมันไปหาหน่อยนี่แหละ ก็ตามกันอยู่เนาะบาทสองบาทค่ะแอดก็เล่นหลายตัวนะคะ พ่อไดคาปะทู ตามเรียงจนเหนื่อยแล้วค่ะไม่เห็นออกสักทีโอ้ยแต่หวยพวกหวยหุ้นหวยอะไรก็ออกอยู่ได้หกเจ็ดแปดอะไรนะคะสี่วันนี้พวกฮานอยอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแอดจำไม่ได้ฮานอยหรืออะไรเฮ้อ มาสี่เก้าห้าอยู่นะคะตอนกลางวันน่ะนอยนอยสตาร์หรือเปล่านะคะ เป็นพวกนอยสตาร์นี่แหละค่ะ โอ้แต่ว่าหนึ่งหนึ่งก็มาแรงด้วยวันนี้นี่พรุ่งนี้มันจะไปเลขต่ำหรือเลขสูงแล้วค่ะวันจันทร์เนาะวันจันทร์แอดจับได้หกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด โอ้ยแอดก็กลัวเป็นห้าหกเจ็ดเฮ้ย เอาเอาไปพินิจพิจารณาดูอันนี้เลขฝันนะคะเลขฝันก็ตรงกับบ้านเลขที่พอดีนะคะก็ไปหาไอ้นี่แล้วค่ะได้มาสามใบนะคะได้มาสามใบ แอดก็เอาตรงๆที่แกเขียนให้นี่แล้วสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหกแอดได้มาสามใบค่ะทุกคนไปซื้อมาแล้วนะคะ ใบละร้อย สามใบแอดได้มาสามใบแล้วได้นี่ ไม่แต่ซื้อในในแต่ซื้อในเว็บแอดซื้อ เจ็ดสามเก้านะคะแต่สามเจ็ดเก้านี่เพิ่งจะได้ค่ะเพราะปกติแอดจะซื้อเจ็ดสามเก้าอยู่แล้วเจ็ดสามเก้า เจ็ดสามหกนะคะจะซื้อตรงกับบ้านเลขที่แค่นี้ค่ะแต่ถ้ามาสามเจ็ดเก้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าออกไม่ตรงกับบ้านเลขที่ก็ไม่ถูกค่ะเพราะว่าในฉลากกินแบ่งรัฐบาลเราไม่มีโต๊ดเนาะ <laughs> ถ้าใต้ดินนี่มันก็โต๊ดได้อยู่แล้ว อันนี้เลขฝันนะ เลขฝันเผื่อ เผื่อมาสักหวยนะคะเผื่อบางท่านถูกใจก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะแต่ก็ได้ฮานอยฮานอยกิจมาแล้วนะคะส่วนตัวแอด โอ้ยวันนี้หกเจ็ดเก้า เจ็ดสามเก้า หกเก้า สามเก้า หกสามก็มาดีเด้ค่ะ ก็พอได้ค่าปลาทูอยู่ได้แอดขอค่าเห็ดเผาะนะคะ วันนี้เราแอดไปซื้อมาแล้วค่ะ แอดนึกว่านึกว่าจะโลละห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ แอดไปซื้อมาแล้วค่ะโลละสองร้อยห้าสิบนะคะแอดได้สองโลสองร้อยห้าสิบแอดไปซื้อมาสองโลได้ก็ไม่เยอะค่ะเพราะว่า โอ้ยแต่เขาก็ล้างให้แล้วนะคะก็ไม่ค่อยมีดินก็ได้เยอะอยู่นะคะเพราะว่าที่บ้านแอดกินคนเดียวค่ะคนอื่นเขาไม่กินด้วยค่ะ คนอื่นเขาไม่ชอบค่ะ ผัวแอดก็กินบ่เป็นเด้เพิ่นกินแต่อาหารไทย เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยกินอีหยังแนวนี้แอดกินคนเดียวค่ะแม่ผัวก็กินบ่เป็นพ่อปู่เพิ่นก็ขี้คร้านกิน เลยกินคนมาอยู่ตั้งแต่มาอยู่กับแฟนนี่ไม่ค่อยกินเห็ดไอ้นี่นะคะกินแต่เห็ดพวกเห็ดเข็มทองอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนล้างช่วยค่ะทุกคน สิไปเก็บเห็ดนำเขาเจ้าก็ไปบ่ได้ ไปเก็บมาแล้วก็บ่มีไผกินก็เลยบ่ไปเก็บ เห็ดเยอะมากนะคะ เห็นเขาไปเก็บกันบนเขา แต่ว่าไปเก็บมาแล้วก็ไม่มีใครกินค่ะแอดก็เลยไม่ได้ไปเก็บนะคะก็มีซื้อกินนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะหายอยาก ไปเก็บมาแล้วไม่มีใครล้างช่วยค่ะโอ้ยบ่ล้างเด้อแอดแอดก็ขาด มีครั้งหนึ่งเนาะไปกับแม่ย่าไปเก็บไอ้เห็ดทานน่ะแม่เห็ดทานบ้านเฮาอะ โอ้ยเดี๋ยวมาล้างผู้เดียวกะละมังนึงข่อยสาดถิ่มโลดเดียวข่อยบ่ล้างเด้ <laughs> บ่มีไผกินน้ำดำขี้มีอยู่ โอ้ มันก็บ่แซ่บเลยเว้ยบ่มีไผกินนำ กินผู้เดียวก็ดอกสองดอกก็อิ่มแล้ว โอ้ข่อยสาดทิ่มโลดแล้วสิมาให้ข่อยล้างเป็นกะละมังปานนั้น โอ้ยแอดเซาไปเก็บเลยค่ะ ยุงก็หลายกลับมาโตหน้าเต็มแดงเต็มยุงกัดยุงป่าซะละบัดนี้ โอ้โห เศร้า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 ข่อยหาซื้อเห็ดเข็มทองนี่ละกิน โอ้ยแต่เห็ดผอนมันแซ่บอีหลีเด้อข่อยมักคักเอามาจีกิน จีแล้วก็โรยเกลือเนาะโอ้ย เรามานอกเรื่องกันแล้วนะคะ เริ่มไร้สาระแล้วนะคะ เอาเอาไปพินิจพิจารณาดูเผื่อได้ค่าเห็ดเผาะนะคะ แอดนึกแอดรอบแรกที่แอดไปถามมันโลละห้าร้อยค่ะ แอดก็เลยไม่ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าซื้อหมูได้ตั้งสองสามโลนู่น โลละห้าร้อย แต่อันนี้ก็ได้มาสองโล โลละสองร้อยห้าสิบอู้ ซื้อหมูยังได้กินเยอะกว่าอีก <laughs> พวกนี้บ่นแต่แอดก็อยากเนาะ แอดได้มาแล้วโลละสองร้อยห้าสิบเอ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขออภัยเด้อ แอดก็ไร้สาระไปนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ